ไม่มีใครถามแต่อยากมาเล่า สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล ก็ไม่มีใครถามแต่อยากมาเล่า อี พี ที่หนึ่งนะครับก็เป็นคอนเทนต์ใหม่นะสำหรับช่อง Top Israel Channel นะครับก็คิดคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่นะก็คืออยากจะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่อิสราเอลหรือว่ามาทำงานที่อิสราเอลได้อย่างไรแล้วก็ การลงทุนมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในการทำงานเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงบ้างแล้วก็เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้างดีไหมนายจ้างดีหรือเปล่าอาหารการกินเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะมาทำงานที่อิสราเอลแล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้คอมเมนต์นะครับถามเข้ามาเรื่องที่แบบว่าอยากรู้ว่าเออว่าที่อิสราเอลเนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงหรือว่า การทำงานเนี่ยเหนื่อยไหมทำงานวันละกี่ชั่วโมงนะครับได้ค่าแรงเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่ก็จะนำมาเป็นคอนเทนต์ในแต่ละตอนนะครับในแต่ละ อี พี นะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยส่วนใหญ่ผมก็จะมาถ่ายในช่วงที่พักเที่ยงแบบนี้นะก็คือพักเบรกสามสิบนาทีนะครับที่อิสราเอลก็จะรับประทานอาหารไปด้วยแล้วก็จะพูดคุยกับทุกคนไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปลงในเพจ Top Israel แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ Top MT Channel นะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะมาเล่าเรื่องต่างๆนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไมถึงได้มาทำงานที่อิสราเอลแล้วก็เหตุผลอะไรถึงมาทำงานที่อิสราเอลนะครับก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆก็ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับก็คือผมชื่อเล่นท็อปนะก็ตอนนี้ปัจจุบันอายุสามสิบปีครับก็เป็นภูมิลำเนาก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะก็มาทำงานที่อิสราเอลได้ตอนนี้ก็สองเดือนเอ้ยไม่ใช่สองปีกับอีกหกเดือนนะครับขอโทษนะครับก็สองปีกว่าๆแล้วนะครับมาทำงานที่อิสราเอลก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเป็นคิบบุตคาบี้นะก็ปัจจุบันมีเพื่อนร่วมงานทั้งหมดสามสิบคนนะครับมีฟิลิปปินส์สิบคนแล้วก็คนไทยประมาณยี่สิบคนมีนายจ้างก็ห้าถึงหก เจ็ดคนครับก็ถือว่าโอเคนะก็ก่อนวันนี้ครับพักเที่ยง ห่อข้าวนะเดี๋ยววันนี้คลิปแรกคลิปที่หนึ่งนะเปิดหัวนะครับมาดูแล้วครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรทานนะ นะครับวันนี้ก็จะเป็นลาบหมูครับ นี่ ลาบหมูอันนี้ก็คือลวกหมูมาแล้วนะแต่ว่า ช่วงนี้อากาศเย็นครับก็เลยใส่ในโหลมาแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำร้อนมาด้วยเพื่อที่จะให้มันไม่เป็นไขนะครับอันนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆนะ ก็ไม่ให้เป็นไขครับเดี๋ยวก็จะเอาน้ำออกแล้วก็เราจะมาปรุงนะครับ ปรุงนะ นี่ครับ เครื่องปรุงผมเตรียมมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หอม มะนาว นะครับน้ำปลา นะครับ แล้วก็พริกป่นข้าวคั่วผงชูรสเรียบร้อยแล้วเรามาคลุกทานกันนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วยนะครับข้าวเหนียว ก็นายจ้างซื้อมาให้ครับ หักจากเงินเดือนนะอันนี้ไม่ฟรีนะครับข้าวเหนียวนะร้อนๆเลยครับใส่ในกระติกมาแบบนี้มันก็จะร้อนๆนะกระติบข้าวก็ซื้อก็ใบละสามสิบเชคครับนี่ครับ ก็จะมา ทานไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตชง ลาบหมูก่อนนะครับ โอ้ เอาน้ำออกก่อนนะ ครับ ก็กับข้าวส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะทำ ในตอนกลางคืนไว้นะครับ แต่ผมส่วนใหญ่ก็จะเตรียมไว้แล้วก็บางทีก็มาทำตอนเช้า พวกผัดพวกอะไรนะ นี่ครับเครื่องปรุงต่างๆ ครับ <coughs> ก็ ทาน คนเดียวครับบางทีก็ถ้าเกิดมีคนไทยเยอะๆก็จะทานหลายคนอยู่นะ แต่ อันนี้ผมทำงานกับฟิลิปปินส์ นะครับอันนี้เนื้อหมูนะครับ ลวกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่เรียกว่าลาบหมูหรือว่าจะเรียกว่ายำหมูก็ได้ครับ นี่ครับ ใส่หอม ใส่หอมก่อนเลยนะโอ้ หอมขึ้นหลายเถอะละ มาทำงานที่อิสราเอลสองปีครับสองปีกว่า ใส่มะนาว นะครับ มะนาวเดี๋ยวเอาเปรี้ยวหน่อยผมชอบกินเปรี้ยวนะ สองปีกว่าๆก็เพื่อนร่วมงานดีมากๆเลยครับ ดีเลยนะ ดีมากๆเลย นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนภาคเหนือแล้วก็คนอีสานนะ อุดรชัยภูมิหนองคาย เชียงใหม่เชียงรายนะครับมีครบเลย โอ้น้ำปลา น้ำปลาก็บ่ออก นะครับ ก็ถ้าเกิดใคร รับชมแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์นะครับมาถามได้นะ ผมก็จะพยายามทำคลิปมาตอบแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ มาตั้งแต่ปีหกห้านะครับ เดี๋ยวก็จะมี อี พี ว่าทำไมถึงไม่กลับ บ้านนะครับในเกิดช่วงสงครามทำไมยังไม่กลับอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมา มา <coughs> มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าเหตุผลทำไมถึงไม่กลับ ในช่วงที่มันเกิดสงครามทำไมถึงยังอยู่ต่ออะไรเงี้ยนะครับผมยังไม่กลับนะ มายังม้วนเดียวจบนะครับ ก็เหลือสัญญาอยู่อีกประมาณ สองปีกว่าๆครับ สองปีกว่าๆนะสัญญานะ สัญญาจ้างนะครับ <coughs> นี่ครับ คนลาบหมู โอ้ วิถีแรงงานไทยครับ อือหือข้าวคั่ว วิถีแรงงานไทยนะครับ ตอนแรกมาใหม่ๆก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะแต่หลังๆมา ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมครับ <laughs> แต่ว่า แต่ว่า คือต้องหัดทำครับทานได้ไม่ได้ก็ ก็ต้องนั่นแหละเพราะว่าอาหารตัวเองทำเนาะ มาครับมาทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวข้าวเหนียวก่อนเลยแรกๆอันดับแรกนะครับ ใส่ก็เลยเป็นจะแซ่บบ่ล่ะ พอได้บ่เนาะ อาจจะพอได้อยู่เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน อืม อืม ก้อนใหญ่กันไป นะครับ เพิ่งมาทำงาน ก็มีคนใหม่มาทำงานอยู่นะครับ ส่วนฟิลิปปินส์ก็จะเป็นปีต่อปีนะ ถ้าใส่ในกระติกมามันก็ยังร้อนๆอยู่นะครับ ข้าว ก็เดี๋ยวจะหาเรื่องมาเล่าให้พวกเราชมกันนะครับ กินข้าวไปด้วย เล่าไปด้วยนะ ฝากติดตามคอนเทนต์ใหม่หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ผมอยู่แต่สวนอะโวคาโดไง มันถ่ายแต่ว่าพวก คอนเทนต์การทำงานในสวนอะโวคาโดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นการแนะนำ เอ่อ ที เอ ซี รุ่นที่สิบแปดเนี่ยผมก็จะลงอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ การสมัครมาทำงานที่อิสราเอลเนี่ยผมก็ปรึกษา ได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้เป็น คอนเทนต์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอนเทนต์คลิปยาวนะ นั่งพูดคุยกันประมาณสัก ห้าหกนาทีนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่นะ อาหารเที่ยง ถ้าส่วนใหญ่วันพุธฟิลิปปินส์ไปเรียนก็จะมี คนไทยมาทานด้วยกันครับ เยอะอยู่นะ อิสราเอลพักเที่ยงแค่สามสิบนาทีนะครับ ทุกที่เลยนะ ประมาณสามสิบนาทีครับ ต้องรีบกินแล้วก็ ทำกับข้าวมาให้เรียบร้อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผัด ต้มทอด เมนูง่ายๆนะครับ ทอดไก่ทอดไข่ ต้มไก่ต้มปลา ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ อี พี ที่หนึ่งนะ นะครับ มากินลาบหมู <laughs> พูดคุยไปด้วย ลาบหมูไปด้วย เดี๋ยวผมจะพยายามหาเรื่องมาเล่านะครับ การทำงานที่อิสราเอล ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ สนใจ หรือว่าอยากมาทำงานหรือว่า รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยว ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะ อี พี ต่อไปผมจะมาเล่าเกี่ยวกับว่า ทำไมผมผมถึงได้มาทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก็ปัจจุบันก่อนหน้านี้ผมเป็นครูอยู่ที่ บ้านนะเป็นครูเอกชนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจมาทำงานที่อิสราเอล เดี๋ยวยังไงไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าตั้งคำถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แกท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ